นะครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการต่อกับแบตเตอรี่เพื่อดูการทำงานของเครื่องนะครับเดี๋ยวผมปรับ โวลต์ให้เหลือ 16 โวลต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมหนีบเข้าไปนะครับ สีแดงบวก สีดำลบ นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ เครื่องจ่ายกระแสเข้าแบตเตอรี่อยู่ 3.5 แอมป์ตามที่เราตั้งไว้นะครับ สถานะไฟตอนนี้อยู่ที่ CC ก็คือ constant current แปลว่ากระแสคงที่นะครับ เครื่องจะชาร์จแบตเตอรี่ด้วยกระแส 3.5 แอมป์ครับ ไปเรื่อยๆ จนโวลต์นะครับ ถึง target โวลต์ที่ตั้งไว้นะครับ เมื่อกี้ผมตั้งไว้ที่ 16 นะครับเดี๋ยวเครื่องก็จะชาร์จด้วยกระแสคงที่เท่านี้ครับ 3.5 แอมป์เนี่ย ไปจนถึง 16 โวลต์ นะครับเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง นะฮะ นะครับ เวลาที่ชาร์จณตอนนี้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่ด้วย แบตลูกนี้ถูกชาร์จมาแล้วนะครับ มันเลยใช้เวลาไม่นานในการที่จะถึง target โวลต์นะครับ ตอนนี้ถึงแล้ว เห็นไหมครับ 15.99 หรือ 16 โวลต์ เห็นไหมครับ พอถึงปุ๊บ สถานะไฟเปลี่ยนจาก CC ตรงนี้เป็น CV แล้ว CV ก็คือ constant voltage นะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะชาร์จด้วยโวลต์คงที่นะครับ 15.99 เนี่ย ยาวไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่แบตจะเต็ม แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าแบตจะเต็ม นะครับ ถ้าเราตั้งโวลต์หรือ target โวลต์ได้ถูกต้องกับประเภทแบต นะครับ ถ้าแบตใกล้จะเต็มตัวเลขช่องกระแสตรงนี้จะเข้าใกล้ศูนย์ นะครับ อาจจะเหลือ 0.9 0.8 นะครับ หรืออาจจะ 1.0 ประมาณนี้ นะครับ นั่นคือแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ น้ำกรด กลับมาตามสเปคครบเกือบจะทุกช่อง นะครับ ยกเว้น 1 ครับ แบตลูกนั้นเคยถูกเติมน้ำกลั่นมานะครับ หรือมีบางเซลล์หรือบางช่องมีปัญหานะครับ อันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ นะครับ ก็จะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ปล่อยมันทิ้งไป นะครับ การชาร์จด้วยวิธีแบบนี้นะครับ สามารถชาร์จข้ามคืนได้นะครับ ด้วย 1 ครับ เราไม่ได้ตั้งโวลต์ที่สูงจนเกินไป แล้ว 2 ก็คือกระแสที่เข้าน้อยมากๆนะครับ เมื่อเราชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ กระแสก็จะต่ำลงเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตอนนี้ 2.3 นะฮะ เดี๋ยวทิ้งไปสักระยะหนึ่งมันก็จะลงมาเรื่อยๆ 2.2 2.1 แล้วก็ 1 ไล่ลงมานะครับ ฉะนั้นชาร์จข้ามคืนได้นะครับ ปลอดภัย นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว คลิปถัดไปนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการตั้งค่าแบตแต่ละประเภทนะครับ